นนี่ บังละมั้ง บังลอนไปเลยเออว่าเลยอ่ะ อ่าอ่า บัง ราคาแดงต่อซองนะ เวลาจนพลาดแล้วสี่สิบนาทีกะ สี่สิบนาทีแล้วนะสี่สิบนาทีแล้วนะ หรือล่ะบอกแล้วว่ามันต้องสี่สิบ สี่สิบขึ้น เวลาจนพลาดแล้วสี่สิบนาทีนะคะ นี่ ถ้าอย่างเกาเอนอนนอนตายนี่ไปเลย บายไปอยู่ตรงนู้นบายไปเลยตาหลังมันเย็น ตัวแดง คือตัวต่อนะคะต่อตลอดเลย อ่ามาหน้าข้างเรา บอเบอร์แล้วปล่อยปล่อยปล่อย อ่า ดำ เกียร์ไฟดำนะเกียร์ไฟดำนะเกียร์ไฟดำนะ เกียร์ดำก็ไปนะแล้วดำก้าวข้างเรา ต่อวัวนะต่อวัวนะ ต่อวัวนะต่อวัวนะ ถึงกับจนกับเราสักสิบนาทีนะ จนกับเราสักสิบนาทีนะ
จานดินเล่นแล้ว
อืมจานเรา มาจานดินยนต์ละ
หัวหน้าครอบครัวนะครับ เราชมกันเรื่องงานปัจจุชัยกับตัวใจครอง
ว้ามาดีจังพี่ตั้ม
ว่าคนนี้เป็นว่ากูตีซี่นะว่ากูตีซี่นะว่าซึกโคจนนะว่าซึกโคจนนะทำงานตันรองกาไปได้แล้วซ่องทำงานตันรองกาไปนึ่งนะทำงาน รองไอ้มือฮักกันไปเลยทำงานรองกันไอ้มือฮักกันไปเลย ตาอะไรกันอยู่ล่ะนี่ตาอะไรกันอยู่ล่ะ
โม่
ทำอะไรกันล่ะเดี๋ยวไม่รองกันนะทำอะไรกันล่ะ อ่าทำอะไรกันล่ะ ไม่เทแรงไรแล้ว บอกไม่เทแรงไรแล้ว ไม่เทแรงไรแล้วยังมังเออ รอยละยียังมังเออ อ่ะพี่ รอยละยียังมังเออ
ลอยนัก
เมื่อไปจกว่ารายวันเพื่อมาไว้แล้วรอยละยียังมังเออ จ้างคนนี้ตัวไหนนะ คนนี้ตัวไหนนะ
หลังซาดพรเทียนใจนะหลังซาดพรเทียนใจหรือว่า
อ่า
ซุปเปอร์เล็กนะครับตัวนี้ชนะมาแล้วสามหนกับลาสุดชนะหน้าเดิมนะตอนนี้ลาสุดชนะหน้าเดิมนะ
อ่าเรื่องจัดเกมแล้ว
หล่อโนดงามเป็ดใจกลองหรือว่าเจ้าใจกลองครับ โอ้จุนตัวโนดอันนานี้หนึ่งครั้งครับ
ไม่เกเหลียวอ่ะ ฮะ
วันนี้หัวหน้าร่องปีดเองผมว่า
อ๋อเออ
นี่ บอกบอกเพื่อนว่าขายไม่ได้ขายไม่ได้สักวันวันหนึ่งผมขายไม่ได้เลยแต่ว่ามัดตะกายทุกวัน
ก้าวมาก่อนรังซาดพรเทียนใจซุปเปอร์เล็กของในในบ้านนากระจ้าครับ
แต่มัดเลยแต่ว่า ป้า ป้าไปว่า
ตัวนี้เล่นไม่แดงครับชนะ มาแล้วซ่ามุนครับ
โอ้ยไงมาชิมก่อนนะก็ดิ
บอกต้นต้อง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 แบบแคปซูลด้วยปันอะไรได้ เฮ้ยอย่ามาโยดิ ไม่ว่างไม่ว่างไม่ว่าง ไม่ว่างจริงไม่ว่างจริง
นี่นี่แหละคนหัวเขาเป็นเรื่องล็อกเล็บนะลูกเรื่องจริงนะ ไปไหมมึงเด่นผมไปรับเอง ไม่ว่างเลยว่างเลยตา เอาแต่ผมใช้น้ำมันไปรับเองนี่ เอาที่เตีย
ครับรอแป๊บเดียวนะครับรอกันชนมาแล้วนะครับรถกำลังลั่นชั้นสองเลย
ผมไม่ว่าง
โนดงามเพชรชูชัย เจ้าใจกล้องของเมื่อกี้
ก็นุ่มมีพิษเลย
หมดตัวแล้วก็เตรียมมาเลยนะครับเพชรฆาตชายะยิงรัก
โอ้ใส่ลูกปัดโบราณเลยเหรอช่วงนี้
นำศักดิ์นำชัยเตรียมให้พร้อมนะครับหกแสนสอง
เห็นไม่ใส่นี่มั่งหลวงปู่โต๊ะ กูมีแต่หลวงปู่เก้าอี้มึงเอาไหม
โอ้ย
แต่ว่าล่วงปอป้ากันแป๊บเดียวหรอวะ
อืม
ปั่น
ฮะ ตามเลย
เออ อ่านาปันนวดจิ๊กกดแตก มาจังวะ แล้ว แล้วโกมุกเก้า ร่วงราคาเลยมันว่าแต่ว่าพุ่มหนามุกเก้าแต่เดี๋ยวจิ๊กกดเลยแตกโป้งอะไรมันจริง มันร่องราคาเลยสิบสี่สิบเจ็ดไอ้ตัวร่อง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  ตรงนี้ ปีเตรี โดนแย่งไปแล้วปีเตรีเปย์ตุกโกเลยเปย์โดนตุกโกเลย รอคนรู้ตายปีที่ไอ้โดนแย่งเวลาปีที่แบบปออะไรกูยอมมึงแน่
เฮ้ยมันหล่นมันนี่ไง
หลวนนัก ยังไงกูเล็กสมหวังจนที่ที่มาดีเนาะ
มันอ่ะ
เออลันดานะ
วันเวลามาอ่ะ
ก่อนเวลาเออก่อนเวลา
ก่อนไม่ล่ะ
เออลันดายอดไม่ใช่เก็บชนะสี่ที่มาดิ
พลิกมา
ไม่รู้กัน
นาเลยเหรอเบอร์
น่าเลย
ว่าสวยนะเดี๋ยว
เดี๋ยวเราโยงอันนี้เราโยงเรากดไอ้มุกเข้าที่เดียวติดกดตัวลงมาที่ไม่ติดกดตัวลงยืนติดตัวลง ตัวนั้น
หนักเออวันนี้เรา
เป็นเจ็ดตัวตามนี้
เออไม่เลยเราตามเลยวันนี้ได้เบียร์แล้ว
เดี๋ยวเราโยง
โยงโยงไอ้มั้งโยงโยงตัวเดิมมา โยงมาเดี๋ยวมา ปานเป็ดชอบใส่ไอ้แซมตาแซม นาโม
ตัวนี้นะ ตัวนี้มาแล้วเด็กดาว
ตัวนี้หนาตามนเนี่ย
ทางด้านเนี่ย
อืมหนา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 หน้าเดิมเป็นร่องสิบปี
ทางด้านนี้
เออจะไปเลย โอ้เป็นร่องที่มา
ทางด้านนี้ในเว็บไหม
นี่อ่ะ
ในเว็บเป็นเราที่มา
เออ
ตัวนุ่งมาเลย
ตัวนู้นหนานี้คนเดียวนี่
มัน
เออล่องตัวนี้
นาลองยังไงวะ
มีก็ได้แบบนี้
อ๋อ อะไรอ่ะ ก้าวมาทีหลังกับก้าวมาทีหลัง ดุกโนดงามเป็ดชูใจเจ้าใจคล่องน้องเกมน้องโซนเวียงซาวัดจลินลานตี้ครับ
สวัสดีครับ ในมาโน่นาไปปูดใจนะ
ก้าวมาลังโนดเป็นน้ำนะก้าวมาลังโนดเป็นน้ำนะ
ไปปูดใจนะ นะ ดูล้อดูนะ ค่อยรถผมเมื่อกี้เล่นเนี่ยล่ะที่ไปเล่นนี่
ตัวดำชนะนี้หนึ่งครั้งครับ
กับการมาถึงการงานเพชรชูชัยนะครับผู้ว่าเจ้าชายคลอง
นี่คือโนดงามเพชรจูใจเจ้าใจคล่องครับ
ให้กับเกมของ น้องสู้นะครับ
ตัวดำนี่ชนะที่นี้หนึ่งครั้งครับ
เรื่องสร้างวัชรินลาเต
ประเภทเข้ายาวๆตังกูเลยนะอีก
กับการมาดูกันอยู่ใกล้ๆกับ
ก้าวมาก่อนหลังซาด
เล่นเป็นแดงเลยนะลังสั้นเล่นแดงนะโน่นเล่นนะโน่นเล่นนะ
ปอนเทียนใจซุปเปอร์เล็กนะครับ ชนะมาสามหนครับนะครับหน้าเดิมนะอีก
ที่ผมชัดเจนนะครับ วันนี้ก็เรามีใต้ต้นไก่สองสนามนะสนามจุดไก่ดาวอังคารดาวมาไล่นะดาวอังคารดาวมาไล่นะนะ
นะครับผมที่ห้ากันเตรียมเลยนะครับนั่นคือได้พิษ หกแสนสอง
ดาวอังคารนะเยริบนี่กูจนดาวมาไล่เยริบตามกูจนนะนะ
ไหนไอ้ดำนู่นไปอยู่นู่น
เหลือกันเอาเองนะนะเหลือกันนะเอาดาวมาไล่ด้วยดาวอังคารนะนะดาวมาไล่ราคาถูกนิด
ดาวพูโตได้ไหมพี่ ดาวพูโต
ถ้าว่าดาวปอโตต้องไปอ่านนะว่าต้น
<laughs>
ว่าตัวเล็กว่านะว่าคนนี้ว่าโบ
นี่คือหลังซาดป้อนเตียนใจหรือว่าซุปเปอร์เล็กของในวินัยบ้านนากาชาครับ ตัวหลังซาดตัวแดงนี่เขาว่าชนะมาด้ามุนได้อีกล่าสุดชนะหน้าเดิมนะล่าสุดชนะหน้าเดิมนะตัวแดงนี่นะ
ดาวน้องๆอยากเห็นดาวปอโตก็ก่อนแล้วไปเล่นในบ้านนั่นไง ตอนยังเรื่องว่าดาวปอโตในบ้าน เอาอย่างเลยนะ
หลังซาดป้อนเตียนใจซุปเปอร์เล็กกับ
โอ้ยลุก
เอาหลังตัวดำเลยเลยมึงอ่ะ
ไม่เอาไว้ลุกไม่มันไม่หลัก
จะไม่ก้าว
ฮะ
เสียล่วง ไอ้ เล่นเสี้ยวเสี้ยวจังตัว นั่นกับอะไรเนาะ ห้องเลย
ที่ไหนอ่ะหน้าเดิม
สนามจุดโกพันนะเดิมนะจะทำการชนในวันที่สองตุลาคมนะครับกามินาหัวทั้งหมดจะเป็นสิบโกชนนะครับนะมีโกหนึ่งล้านหนึ่งโกนะครับกามินาแล้วก็สนามจุดโกนานาชานะจะทำการชนในวันที่ยี่สิบแปดนะเที่ยงวันนี้นะครับที่นะครับนะ
เอาเดี๋ยวไว้เอานั่นน่ะมันกินนะก็
ก็บอกกันได้นะครับนะ
เอานี่เหรอเอา
ตุลานะนะมันจริงนะ ตีแปดถึงนะไม่เกมที่สนามเลยนะ
หัวกาไม่ได้บินกาหมกนี่นะ
ตัวแดงนะตามุนนะตัวแดงนะตามุนนะหลังซ้ายปอนเย็นใจหรือว่าซุปเปอร์เล็กชนะตามุนล่าสุดชนะหน้าเดิมครับจะมาอีก
น้ำนะครับ หลังซ้าย
ส่วนตัวดำกับดุกตะโนดงามเป็ดจูใจเจ้าใจคล่องน้องเกมน้องเสียงเวียงซาวัชรินด้านเตียน
เตรียมจะรับ
โอ้
ตัวดำบักก้นม้าครับตัวดำบักก้นม้า
ส่วน
ตัวดำชนะนี้นึกหลังนะ
การการ เองนะเมียนเกมไม่ป้าก้าวรัวเลย
ดำต่อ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  รากาอยู่ดำนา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 
ดำต่อหน้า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  เดี๋ยวกูอ่านน้องตาน้ำหน้าเดิมหนากลัวกันจังครับวันนี้
โนงามเป็ดจูใจหรือว่าเจ้าใจกล้องเป็นตัวต่อนะ อืมแต่กูตาม หนึ่งสองสามสี่ห้า
เรื่องวันเดียวครับ